สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัย อะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยมาครับ วันนี้เอ่อ จี พี เอส พาผมปวดหัวครับ ลัดแบบลัดสุดๆ อ่ะ ยังมาลัดอีกทีนี้
ลัดเลาะไปตามป่า
อ่าเรามาเจอเอ่อพี่ผู้ชายคนแนะนำครับ มาเราขี่รถตามกันอยู่เนี่ยครับ ไป ผมพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรามาดูหลงดำครับ หลงดำวันนี้ สภาพก็ดูค่อนข้างที่จะดูดี เพราะว่าจอด แต่ก็จอดนานนะ แต่จอดทิ้งไว้ในเอ่อโกดังเหมือนมีลักษณะมีหลังคา รถก็เลยยังดูดีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นเครื่องอะไรชัสซีแบบไหนนะ
สายซิ่งไปไม่รอเลย
โอ้ สายซิ่งไปไม่รอเราเลยทีนี้โอ้ย เจ้าปะถาคอยจะหลงได้ไอ้โอ้ย เอาไป ไปดูครับ ไปเรื่อยๆครับ เอฟ ซี สนุกสนานครับ วันนี้ก็ไปกี่จังหวัดแล้วเนี่ย เอ่อ ชัยภูมิ ขอนแก่น สารคาม เบรกแม่ สารคามแล้วนี่ วกกลับมากาฬสินธุ์เหมือนเดิม อ้าว ดูครับ ไปเรื่อยๆครับ เล่าให้ เอฟ ซี เราฟัง ให้พี่น้องเราฟัง เอ่อ เปิดศักราชปีนี้ก็จะพยายามหารถ เอ่อ น่าใช้ราคาสบายกระเป๋ามาให้ เอฟ ซี เรามาให้พี่น้องเรามาฝากนะครับ เดี๋ยววันนี้คันนี้ก็เปิดสูงอยู่นะ แต่ผมดูก่อนว่าผมจะจบได้ไหม ถ้าจบได้เอาไปฝาก เอฟ ซี เราฝากพี่น้องเราแน่นอนนะครับ เอาไปเดินทางครับผม อย่าฝ่าอะไรเด้อไอเอ้ยถ่ายก่อนไปแล้วไปไปแล้วคุณโอ้เอาไปอ๋อนี่ไง อ๋อนั่นครับรถครับ รถอยู่ข้างใน อ่ะ แต่ผมต้องลงลงไปขออนุญาตเขาก่อนว่าเขาจะให้ถ่ายเอกสาร
แหม หลาย
ไอ้ถ่ายเอกสาร <laughs> ให้เขาให้ถ่ายคลิปไป อ่ะเดี๋ยวผมขอลง
ผู้ใดขึ้นหลาย
ลงไปคุยก่อนครับผม อ่า โอเค ไป ลงไปดูรถกันครับ ครับ ขออนุญาต ขออนุญาตถ่ายคลิปแล้ว โอ้
มันอยู่ในพุ่นต้องไปทางของงัวพุ่นจังสิทาย
มาอยู่ในแถวน้องพี่น้อง เออ อ้อม <laughs> อ้อมครับ เอามาดูครับ มาดูฝั่งนี้ โอ้ มาจอดอยู่ในแท้เนาะ
ฟังดี
อึ๊บ อืม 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 ป้ามาจอดครับจอดแน่แท้
แม่นครับไอ้ก็เพิ่นก็ไปนอกนะครับไอ้
เพิ่นไปนอก
แม่นไปนอกกลับมาก็มาจอดเพิ่นก็เลย
อ๋อเจ้าของไปเมืองนอกกลับมาครับ
บ่ใส่เลย ว่ากัน แต่ว่าช่วงล่างมันตะกี้เพิ่นก็เกี่ยวไว้อยู่แล้วครับเพิ่นไปลอกมามันเลย
พื้น โอ้ตะกี้เพิ่นแล่นอ้อยอยู่แม่นบ่
แม่นครับแม่นไว้อยู่ ว่าถามว่าติดบ่นี่โอ้จ้าบ่รุ่นรุ่นนี้
<laughs>
ก็แล้ว
โอ้
อย่างกันแต่ว่าเขาเจ้าหัวตะเกียนบางตัว
อืม นี่ครับเดี๋ยวขัดสีชวีวันแต่งเติมสวยครับ ทะเบียนน่าจะแจ้งจอดแล้วนะ
ครับผมว่ากี่โต
ทะเบียนน่าจะแจ้งจอดครับ รถสวยอยู่นะเอฟ
แม่นเลยบ่นี่ผมเลยเดี๋ยว
ซี รถสวยนะ รถดูดีเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมว่าสิบ่กัน
จะเอาให้ได้แล้ววันนี้ถ้ารถสภาพแบบนี้ผมชอบ
ว่า
แต่งเติมมันแต่งเติมไม่เยอะ
แม่นครับ
ฝั่งนี้เปิด
โอ้ พ่อเราไปไหน
อ๋อทำเหมือนเป็นที่นอนด้วยครับ ล้างขัดทำความสะอาดสวยแล้วเนี่ย
แต่ว่าลงรุ่นแต่มันจะรุ่นเดียว
อ่าชัดซี สวยครับชัดซี แคบหน่อยนะครับ
อันถ้าเดินรถนี่บ่ต้องคนลงกระยางกันบ่นี่ โอ้ตี
เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ดนะครับ
ว่าสิแถมมันเป็นตำรวจครับ
ตัวนี้เป็น เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด ครับ
เออลงผมบอกว่าลงเอาขายให้ได้เลยบ่ต้องมาเบิ่ง
<laughs>
ลงเอาขายให้ได้เลย ว่าเราจอดได้ดีมันก็สิฮกไปนะใช่แบบ
อ่ะ ดูโอ้ดูยาก เป็น สองเพลาครับราคา อ่ะโอเคเดี๋ยวดูให้มันชัดเจนก่อนครับ ดูมันแคบเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวคุยราคาก่อนครับ เดี๋ยวดู
อันนี้จะป้าพร้อมเลยครับ
โอ้
ขายที่แรกกัน
มันแคบอ่ะ
เป็นทหารอยู่
ดูครับ
โคราช
แคบครับ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด นะ
สองสามเที่ยว
เอาโอเคเดี๋ยวผม
มันได้เงิน
เดี๋ยวผมอาจจะดูยังไงแล้วผมจะเล่ารายละเอียดให้ฟังเพราะว่าผมพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเราไปดูไม่ได้มันแคบเกินครับผม เดี๋ยวผมขอคุยราคาก่อนครับ เอามาต่อครับ กว่าจะยกหัวได้เล่นสลินห้อยเลย โอ้ เอาครับเป็น เอาหกดีสิบหก ตรงนะครับ ชูแฮปชูแฮป ดูครับสวยอยู่นะแต่เสียงเครื่องจะเป็นยังไงนะไม่รู้ เพราะว่ามันสตาร์ทไม่ได้
มันจอดนาน
เอฟเอ็นห้าสองเจ็ด นะครับ เป็น เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด นะ
จอดตั้งแต่พวกว่าเท่าไหร่
เฟืองท้ายเป็นสองเพลาคัสซีสวย
เดี๋ยวน้ำกินได้หรอ
ได้แล้วครับได้แล้ว <laughs> หัว หัวสวยไม่ผุเลยโอ้สวย ดูครับไม่ผุเลย สวยหมดเลยครับไม่ผุ
แย่แล้ววะ
สวยครับไม่ผุครับ
รุ่นนี้แล้วเนาะ
เอาดู ไม่ผุเลยครับ
เพื่อนไปพ่อ
อ่าตัว จอดทิ้งจัดเลย รอซะเหนื่อยเลย รอซะเหนื่อยเลย <laughs> แคบนะครับ เอฟ ซี นะ ก็เลยมันจะทำให้มุมกล้องแบบ ไม่ชัดเจนนะครับ ดูตรงนี้ เนี่ยที่มีมุมกล้องให้ดูมันก็จะอย่างเงี้ย เนี่ยครับ เนี่ยมันก็จะเห็นมุมกล้องแบบช่วง กว้างๆแบบนี้นะครับ ถ้ามีมุมกล้องให้ดู เอาโอเค เนี่ย ที่แน่ๆก็ได้ดูเครื่องแล้วล่ะ ฝาท้องฝาท้ายมีหมดกระบะดำดูดีนะครับอ่ะเดี๋ยวผมคุยราคาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมคุยราคาพูดว่าจะคุยราคาสองรอบแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เดี๋ยวคุยราคาให้จบก่อน แล้วผมจะเล่าให้ฟังนะครับ รายละเอียดไปคุยกันบนรถครับผม โอเคจบแล้วครับโอ้กว่าจะจบ
อันแถมหมดเลยครับเพิ่นเส้นรถหามาลงเนี่ยเลย
นะครับ <laughs> ลากกันตั้งนานต่อรองกันตั้งนานกว่าจะจบอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านนะครับคันนี้ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด คันนี้ไปเจอกันที่ร้านครับสองห้าสองเจ็ดแท้ด้วย เป็นตัวนี้น่าจะเป็น สิบ speed Fuller ด้วยนะเท่าที่ผมดูนะ อ่าถ้าผมพูดผิดก็อย่าโทษกันนะตัวนี้น่าจะเป็นสิบ speed Fuller ด้วยนะครับ สิบ speed สิบ speed ผมดูแต่สิบเกียร์แหละ <laughs> เอ้าโอเค มันจะพูดอะไรต่อยังไงต่อนะอ่ะเออเออลืมไปอธิบายนะอธิบายนะ หัวสวยไม่ผุเลยนะครับก็จะมีด้านหน้าเหมือนแดดเลียอะไรเลียหน่อยนะครับด้านหน้านะครับเครื่องสวยมากน้ำมันเครื่องยังสวยอยู่เลยนะครับชัดซีสวยทั้งเส้นเฟืองท้ายเป็นสองเพาฟูโซ่ระฆังใหญ่นะครับเป็นระฆังใหญ่ด้วยเห็นไหมครับเป็นระฆังใหญ่นะครับแล้วก็ชุดหน้าอะไรก็เพียบพร้อมอ่ะแล้วก็เป็นดำด้วยสำหรับ เอฟ ซี เราพี่น้องเราที่กำลังมองหารถดำแบบนี้โทรหาผมนะครับ ก็ ฝากทุกท่านนะเอาเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วทีนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยทองถูกถูกจริงอ่ะ <laughs> ผมฟังเขาพูดอยู่ตรงนั้น ถูกจริงกันเลยที่จากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์โอ้ขนาดพูดอยู่ทุกวันยังสับสนนะวุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับ